โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ อันนี้ <laughs> น่าจะเป็นคลิปที่ แก้ขัดนะครับผมเพราะว่า คลิปของตัวที่ผมเปิดกาชา ของออสการ์มันมีปัญหานิดหน่อย ทำให้ตัวไฟล์เสียงที่ตอนอัดนั้นก็คือไมค์ที่ผมพูดตอนนี้มันไม่เข้ามันมีแค่เสียงตอนที่เปิดกาชานะครับผมซึ่งคลิปนั้นผมก็บ่นไปสุดๆเลยนะผมคำหยาบสบถคำหยาบเยอะมากเลยนะผมก็เสียดายนะผมน่าจะเป็นคลิปที่หาหน้าดูนะครับสำหรับเกมหมาเกมนี้นะครับผม ก็ไฟล์มันเสียนะก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกระดูกกันแทนนะครับผม ก็แน่นอน เราทำสายค้อนไปแล้วเมื่อประมาณไม่รู้กี่เดือนก่อนแหละนานมากๆแล้ว วันนี้มาถึงคิวสาย ซับกันบ้างนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน beta ของซับ3นะครับผมก็อยู่ใน beta ซับ3กันมานานมากๆแล้วแหละนะ ก็นี่คือเป็นไกด์ให้เพื่อนๆสลับมือใหม่ที่เข้ามานะผมว่าตอนนี้ทีมปัจจุบันตอนนี้เขายังเล่นเป็นอะไรอยู่นะครับผม ก็จะเล่นเป็น3ซับนะครับผม แล้วก็ในอนาคตจะมีเป็น3ควบคุมนะครับผมแต่ว่า เราเอาตอนนี้เป็นแค่2ควบคุมก่อนนะครับผมแล้วก็มี1ปีก1ค้อนนะครับ ประมาณนี้เลยซึ่งผมก็ได้ทำตัวของควบคุมตั้งไว้แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผม
我已率先展现身形。几时无事？
แต่ว่าปั้นไม่ได้สุดนะคือเอาไว้ลองดูนะผมสำหรับเบต้าที่เป็นของจีนนะแต่ว่ามันอยู่แป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็กลับมาเล่นซับ3เหมือนเดิมนะครับผม
生活命运使然，使命又是我的事。
ก็ ตอนนี้นะผม เบต้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องการถือพร อะไรต่างๆอีกมากมายเดี๋ยวเราไว้ว่ากันอีกทีนะตอนที่ทีมผมมัน ค่อนข้างจะสมดุลกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนรหัสนะผม ก็ปกติจะเล่นอยู่เซิร์ฟนภา3นะครับผมตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่เซิร์ฟนภา5นะผมก็เป็นรหัสของน้องชายนะผมในกลุ่มนะครับเพราะว่าน้องเขาเลิกเล่นนะผม แล้วก็เป็นรหัสที่ค่อนข้างจะเติมหนักมากแล้วก็เรามีของให้รีวิวเยอะมากด้วยนะผมอย่างเช่นสาธิต เรื่องอุปกรณ์นะผมอุปกรณ์ คือตันก็หลายชิ้นนะผมถุงสีแดงนะผมขุย3แดงก็ห่วง3แดงไอ้นี่3แดงนี่ค่อนข้างหายากมากเลยไอ้น้ำเต้าซ่อนฟ้าเนี่ย นะครับ แล้วก็อันนี้นะกระถาง2แดงนะผมแต่ว่าขุยนี่ผมจะดันกำลังดันขึ้นสีแดงอยู่นะผม แต่ว่ามีของน้องอีกคนหนึ่งที่รู้จักกับสีแดงไปแล้วเดี๋ยวอาจจะยืมมารีวิวก่อนนะครับผมก็เป็นอะไรที่ว้าวสุดๆเลยนะผมเรามาที่กระดูกดีกว่านะนอกเรื่องกันไปนานแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้เราอยู่ใน meta 3 sup เนาะ3 sup ตอนนี้เราจะมีตัวที่เล่นอยู่นั่นก็คือตัวหลงหลง SP มังกรขาวนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเซียนต้าหลิวนะ3ตัวนี้นั่นก็คือ นี่ก็คือ3ซับยืนหน้า3มหาเทพในตอนนี้นะผม ก็ออสการ์อาจจะต้องรออีกช่วงพักใหญ่มั้งผมว่าจะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะเก่งตอนกายแท้มันเข้าเนาะก็จะมาแทนตำแหน่งของ บังกรขาว <laughs> นึกชื่ออยู่ควบคุมซับ โอเคแล้วก็เรามาทำความรู้จักกระดูกกันก่อนนะผมมันจะมีกระดูกที่เราใส่ทั้งหมด6ชิ้น กระดูก6ชิ้นนั่นคือกระดูกปกติที่เราใส่กัน แล้วก็มันจะมีกระดูกส่วนในอีก3ชิ้นเผื่อเพื่อนๆไม่เผื่อเพื่อนงง มันคือกระดูกส่วนไหน โอ้นี่มีเกาะศึกเดี๋ยว มันก็คือนี่คือกระดูกที่อยู่ส่วนนอกทั้งหมด6ชิ้นนะผมและนี่คือผมเรียกว่ามันเรียกมันว่ากระดูกพวกชีพจรกระดูกภายในเนาะ ก็มีอีก3ชิ้น แล้วก็ไอ้นี้ชิ้นย่อยนั่นคืออยู่ในช่วงกิจกรรมวันศุกร์วันเสาร์ถ้าผมจะไม่ผิดวันศุกร์วันเสาร์ที่มันเป็นลงด่าน สุสานน้ำแข็งนะครับผมจะอยู่ในนั้นแต่อันนี้เราจะไม่พูดกันนะเราจะพูดแค่ตัวส่วนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกระดูกกันก่อนนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกระดูก3ชิ้นในแรกกันก่อนนะ3ชิ้นในแรกนั่นก็คือเราจะเริ่มมาที่ตัวหยกแก้วนะตัวหยกแก้วนั่นก็คือเป็นกระดูกที่พื้นฐานเวลาเราตีกระดูกแล้วมันจะ drop ไอ้แก่นกลางมาเนาะนะเป็นตัวสีม่วงๆนะถ้าเพื่อนๆไปถึงด่านที่เป็นด่านเจียนหลิงมันจะมี drop แล้วแหละมันก็เลยจะ drop อันนี้เป็นหลักส่วนกระดูกสายที่2นะผมสายที่2นั่นก็คือไอตัวสีเขียวอันนี้นะว่าแขนเสื้อก้าวปีศาจตรงนี้นะมันได้จาก1คือกิจกรรมพวกกาชาอะไรพวกนี้เนาะกิจกรรมต่างๆที่มันมาให้เล่นมันก็จะมีให้แลกอยู่หรือว่าถ้าใครที่มียศเยอะขึ้นมา หมายถึงยศตรงนี้นะไอ้ยศไอ้ตรงเนี้ย สมมติถ้าใครเติมมากๆ ปุ๊บ ในหน้าร้านค้านะผมในหน้าร้านค้าปริศนามั้งแล้วก็ผลึก มันจะมีขายอยู่นะผมนี่มีให้แลกอยู่นะมีครบทุกสายเลยค้อนปีกควบคุมทรัพย์นะผมจะอยู่ในนี้นี่อยู่ในนี้แลกได้เดือนละ2ครั้ง 36,000 นะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอัพยากมากเลยนะผมเพราะหลังจากเราอัพไปเรื่อยๆอัพดาวไปมันจะใช้หน้ากากในการอัพนะ เพื่อนๆสงสัยอีกหน้ากากคืออะไรหน้ากากคือเราจะได้จากพวกกิจกรรมที่ เราลงกันเป็นรายเดือนเนาะ ที่เป็นศึกวิญญาณจารย์ ส่วนตัวที่เป็นไฮไลท์นั่นเลย <coughs> ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยคือจักรพรรดิหญ้าเงินครามครับ คือจักรพรรดิหญ้าเงินครามนี่คือเป็นอะไรที่แบบแพงมากจริงๆนะถ้าใครอยู่หอ OR และมีโอกาสได้แลกหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ มันลงปุ๊บแล้วเล่น เก็บเรื่อยๆแล้วมันจะมีรางวัลการันตีตอนช่วงสุดท้ายอ่ะไอเนี้ย ควรเก็บมากนะครับผม ซึ่งผมต้องบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะว่ากระดูกชิ้นนี้อันที่ใส่อันที่3นะ ของทุกตัวหายากของทุกสายเนี่ยค้อนปีกควบคุมทรัพย์นี่คือหายากหมดทุกตัวนะครับผม และการอัพคือใช้ทรัพยากรแบบเยอะมากๆและยิ่งการที่เราจะอัพจาก สีเหลืองมา1แดงมา2แดงมา3แดงมาสีแดงนี่คือบอกว่าใช้ของแพงมากจริงๆนะผมก็โชคดีที่รหัสนี้มันสีแดงอยู่1อันนะผมเราจะมารีวิวกันได้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวส่วนไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเอาไว้ให้นะครับผม อ่ะ แล้ว มันทำงานร่วมกันยังไงอ่ะใช่ไหมกระดูกส่วนนี้มันทำงานร่วมกันยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม กระดูกส่วนนี้จะทำงานถ้าเรามีถุงกระดูกนะครับผมถึง2แดงหรือว่า3แดงแล้วนะที่เราให้เลือกสายได้นะถ้าผมจะไม่ผิด ที่เราไม่ได้ติ๊กเลือกสายได้ว่าเราจะเลือกสายอะไร ชีพจรทั้งหมดจะทำงานโคกันแบบเหมือนวัฏจักร เหมือนวัฏจักรเลยครับผม สมมุติ เรามีชีพจรอันที่3นะครับผมอันที่3ตรงนี้นะ3ดาวเหลืองชีพจรนี่คือจะเพิ่มพลังโจมตี 12% ของทั้งทีม เพิ่มพลังโจมตี 12% อันนี้ เพิ่มพลังโจมตี 12% เช่นกันนะผมอันนี้อาจจะอัพเยอะเป็นอันนี้อาจจะอัพมาเยอะละ เพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันชีพจรนี้ทำงานเหมือนกัน ปุ๊บ แล้วมันจะมาเชื่อมกับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เราจะนับตามปีชีพจรทั้งหมดรวมกันอีกทีแล้วจะทำงานของฝั่งนี้ นั่นก็คือถ้าสมมุติ ชีพจร อันที่3นะเรายกตัวอย่างชีพจรอันที่3ชีพจรอันที่3นั่นก็คือเพิ่มพลังโจมตีทั้งทีม 3% นะครับผม ซึ่งอันนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อปีเลเวล ของชีพจรทั้ง2อันบนนั้นเท่ากับ2อันล่างนะครับผม ถ้าสมมุติ ไออันบน ที่เป็นหยกแก้ว120แล้วก็ที่เป็นกระดูกเขียว120มัน120คู่ใช่ไหมครับผมแล้วพอเรามาตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเป็นตัวอักษรสีขาวตรงนี้เขียนอยู่ว่า วิญญาณจารย์3ดาวเหลืองตรงนี้ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 6% ตอนนี้ยังเป็นมืดอยู่ใช่ไหมไอ้นี่ยังเป็นสีมืดๆเทาๆอยู่แปลว่าตรงนี้ยังไม่ทำงานถ้าเราไม่อัพ ตรงนี้ก่อนนะครับผมถึงเวล120แต่ว่าถ้าเราอัพปุ๊บอะ ชิป ถ้าเราอัพปุ๊บ ดูยังไงแล้ววะเดี๋ยว ถ้าเราอัพปุ๊บ ตรงนี้จะทำงานทันที แต่ว่าตัดภาพไปถ้าเราอัพชิ้นเนี้ยถึง140ถึง140นะครับ ถึง140ปุ๊บแต่ว่าไอ้2อันบนน่ะ มันยังไม่140ชีพจรตรงนี้ก็จะไม่ทำงานนะนี่เห็นไหมครับ ชีพจร3ของกระดูกวิญญาณส่วนนอกที่ติดตั้งไม่รวมกระดูกเชื่อมถึง140นั่นก็คือตรงนี้จะไม่ทำงาน และแน่นอนครับทุกอันตรงนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยก็เลยให้เพื่อนๆทุกคนนะผมวางแผนในการอัพดีๆถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆอัพตรงนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าอัพชีพจร3ก่อนเพราะว่าเหตุผลอะไรนั่นก็คือเพิ่มพลังโจมตีทั้งทีม 6% 100เพิ่มไอปีถึง140เพิ่มอีก 10% แล้วก็ไออัน160นี้นั่นก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษเนาะที่เป็นกล่อง สีแดงๆเดี๋ยวเราไปทำรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ถ้า ผมแนะนำในการอัพนั่นก็คือถ้าสมมุติ เราอัพชีพจร3ชีพจร3ไม่ตันเนาะ ตันเรียบร้อยแล้วก็พออันนี้มาเรามาถึงอัพชีพจร3เลย แป๊บเดียวเสร็จครับผมแต่ว่ามันจะกินลูกแก้วส้มแบบเยอะมากนะแบบหลักพันลูกเลยอ่ะ พันลูกขึ้นอัพเลยอ่ะ นั่นแหละครับผมเลยบอกว่า ของอัพมันแพงมากนะครับผม เราจบกันไปที่กระดูกส่วนนี้แล้วนะถ้าหากเพื่อนๆงงตรงไหนก็สอบถามกันมาได้นะครับผม หรือว่าถ้าให้ผมแนะนำนะสมมุติ ถ้าใครตรงนี้เป็น2แดงเนาะอันนี้เป็น2แดงนะ ยกตัวอย่างเซียนตันหลิว2แดง ชีพจรอันที่2หรือเปล่านะนี่ชีพจรที่2ของ ที่มันเป็น2แดงอ่ะที่มันเป็น2แดงเนาะ เรามามองกันตรงนี้ หลังต่อสู้ฝ่ายเราจะทำ damage เพิ่มขึ้น 80% แต่วันนี้ยังไม่ได้อัพตันนะถ้าอัพตันอ่ะมันจะตันอยู่ที่ 100% แต่ว่าต้องให้ชิปไอ้ตรงนี้อ่ะของ2แดงตันเหมือนกันหมดนะครับผมและดู <laughs> ลูกแก้วที่ใช้อัพนั่นก็คือลูกแก้วส้มอันนี้นะคือแพงมากนะครับผม ถ้าใครจะอัพก็วางแผนการอัพกันดีๆนะครับ สายค้อนเหมือนกันเลยสายปีกเหมือนกันเลยครับผม นะ โอเค ส่วนทีนี้เรามาทำความรู้จักกระดูกที่มันเราใส่กัน6ชิ้นเนาะส่วนนอกกัน เราก็จะมีทั้งตัว SSR แล้วก็ตัว SP ชุด1 SP ชุด2แล้วก็ชุด3นะที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ ส่วนบนจบไปแล้วใครสงสัยส่วนนี้ก็เม้นสอบถามกันมาได้นะผมเดี๋ยวผมจะไปตอบนะหรือทำคลิปแยกให้ มาถึงตรงนี้ กระดูก SSR เนาะเราจะมีทั้งหมด SSR มีทั้งหมด3ชุดSP ชุดแรกมีทั้งหมด3ชุดเหมือนกัน SP ชุด2ก็มี3ชุดเหมือนกันเพราะว่าทั้งหมดนี้มันทำงานโคกันนะครับผม แล้วพี่บอกไอ้หยาทำไมช่องนี้มันทำงานโคกันหมดเลยก็มันเป็น ที่มันโคกันหลายชิ้นบางทีก็ทับซ้อนกันเยอะเหมือนกัน เรามาทำความรู้จักกระดูกกันก่อนนะผมตัวเริ่มจาก SSR นั่นก็คือเบสิก จักรพรรดิเงินคราม อันดับต่อมาคือจินตลามายา และอีกตัวนั่นก็คือไอแมงมุมก้าวทารานรกตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เรามาที่ตัวนี้ก่อนตัวนี้มันจะทำงานก็เราใส่6ชิ้นก็ได้4ชิ้นก็ได้นะผมคือทำงานเหมือนกันหมดเลยหรือว่าเราใส่2ชิ้นก็ทำงานเหมือนกัน สมมุติเราใส่เป็น จักรพรรดิเงินคราม4จินตลา2ทำงานเหมือนกันแต่เอฟเฟกต์ที่ทำงานก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตัว2ชุดกับ4ชุด นะครับ ก็ตัว เริ่มมาที่จักรพรรดิญาเงินครามกระดูกส่วนนี้นะเหมาะสำหรับ พวกตัวที่ต้องการความหนาหน่อยต้องการเลือดต้องการ Max HP เยอะนะครับผมเหมาะสำหรับการใส่ตัวปูกระดูกตัวเยี่ยน อย่าพูดถึงมันเลยดีกว่านะ เหมาะสำหรับการใส่พวกต้าหลิวนะครับผมเหมาะมากสำหรับการใส่ต้าหลิว ปูกระดูกตัวไหนที่ต้องการ Max HP เยอะๆ กระดูกส่วนนี้ ตอบโจทย์นะครับผมเพราะว่าเมื่อเราใส่ครบ24ดาวเนาะทุกครั้งที่ได้รับการโจมตีมีโอกาส25มีโอกาส 4% ที่จะสร้างโล่เทียบเท่ากับ Max HP ของตนเองนะให้แก่เพื่อน1คน นะ แล้วก็ มันเพิ่มขึ้น 10% ถ้าผมจะไม่ผิดต่อเนื่อง1 turn ตามนี้เหมาะมาก สำหรับตัว Max HP ใส่ไปปุ๊บ เพื่อนจะได้รับโล่ด้วย แล้วก็ไอตัวที่มันเพิ่ม Max HP 12% เนี่ยคือมันเป็นเหมือนกันทั้ง2อันเลยเนาะทั้งจินตลาแล้วก็ทั้งจักรพรรดิ นะครับ ตัวของจักรพรรดิก็คงจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้า เพื่อนๆงงว่าใส่ตัวไหนคุ้มสุด แน่นอนครับ ใส่ตัวที่มันต้องการเลือดอะคุ้มสุดละ ตัวไหนมี Max HP เลือดเยอะใส่ไปเลยเซียนต้าหลิวปักเป้า แล้วก็ ดูให้เดี๋ยวผมดูให้ดีกว่า
我已率先摘取神奇的桂冠。
欲守护这片圣光，
อันเนี้ย เซียนต้าหลิวนี่แล้วก็ตัวของบุกดู เยี่ยนออสการ์ SSR ปักเป้า มาน้ำอานิ่ง แรด นะครับผม ประมาณนี้ที่เหมาะสำหรับการใส่เนาะ โอเค เรามาดูกระดูกส่วนต่อไปกัน ไอ้กระดูก ชิ้นต่อไปกันนั่นก็คือ จินตลามายานะผมก็นี่เป็นกระดูกที่เหมาะสำหรับ ตัวที่ต้องการความเบิ้ล ฟื้นฟูพลังงาน เร่งอัปเกรดแถบลงมือนั่นก็คือเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับการใส่พวกมังกรขาวหลงหลง แล้วก็ตัวที่เสี่ยวไป อะไรพวกนั้นแหละที่มันต้องการแบบ เร่ง turn ขึ้นมาต้องการเบิ้ลอย่างนี้ จินตลามายาจะตอบโจทย์ ในส่วนนี้มากที่สุดนะครับผม เอ้าแล้วถ้าสมมุติ เราใส่จินตลามายาครบ24ดาวแล้วล่ะเพราะว่า24ดาวก็คือเราใส่แค่4ชิ้นเนาะ อันนี้6 6 1 6 6 2 12 6 3 24 6 4 28 28 28ดาวแล้ว ถูกไหมวะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 4 24ใช่ เพราะว่าตอนนี้ผมอัดคลิปตอนที่3นะครับผม <laughs> มี เบลอเล็กน้อยนะครับสมมุติเราใส่ไอเนี่ยเรามีหัวเต็มเรามีอกเต็มเรามีแขนเต็มเรามีนี้เต็ม แล้วถ้าเราใส่ไอ้สองขาส่วนล่างไปล่ะ มันก็จะทำงานแค่นั้นใช่ไหม ถูกต้องครับมันจะทำงานแค่จินตลามายา และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องมีอีกชุดหนึ่งเป็นสายที่3ออกมานะครับผม นั่นก็คือ ราชินีปีศาจแมงมุมขุมนรก9นะครับผมเพราะว่าอะไรที่มีตัวนี้ขึ้นมา มันจะทำงานแค่2ชิ้นเท่านั้นไม่มี4ชิ้นนะครับผมก็อันนี้คือเกิดมาคือใส่แค่2ชิ้นนะ2ชิ้นเลยถ้าเพื่อนๆมีจินตลามายาครบอยู่4ชิ้นหรือว่าจักรพรรดิเงินคำครบ4ชิ้นแล้ว มาหาไอ้นี่ใส่นะครับผมที่มันครบ6ดาวนะครับผมอีก2ชิ้น มันก็จะทำงานตรงนี้เราก็จะได้ Max HP เพิ่มขึ้นนะ จบกันไปตัวของตัว SSR เนาะถ้าหากเพื่อนๆงงตรงไหน ก็สอบถามกันมาได้นะครับผม ถ้าให้แนะนำในการปั้นนะครับผมเราปั้น จักรพรรดิหญ้าเงินคราม2จินตลามายา1นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแมงมุม ไอ แมงมุมนรก9เนี่ยประมาณสัก 2-3 ชุด 2-3 ชุดนะครับผม ก็ส่วนอกก็ต้องใช้ส่วนแขนเราต้องใช้นะผมเราอยู่ว่าที่มันอยู่ที่ว่าเราจินตลามายาหรือจักรพรรดิเงินครามเราขาดส่วนไหนเนาะเรามาต้องมา adapt กันนะครับผม อ่ะจบเพียงเท่านี้ เรามาต่อที่ตัวของ SP ชุดที่1กัน SP ชุดที่1มันจะมีอะไรมั่งนั่นก็คือมี จอมยุทธจิต อีกอันหนึ่งนั่นก็คือหลงกลในฝัน แล้วก็อีกอันหนึ่งนั่นก็คือ กระดูกปลาวาฬนะผมเรียกมันว่ากระดูกปลาวาฬนะโอเคกระดูกปลาวาฬส่วนนี้นะ เอ้าแล้วกระดูกมันจะยังไงล่ะเพราะว่า เราได้มาปุ๊บเราใส่เลยไหมหรือว่าเราจะต้องทำยังไงก่อนไม่ เราได้กระดูกอันนี้มานะผม เราต้องเท้าความก่อนว่าให้เพื่อนๆอ่ะ ตีกระดูกชุดนี้ เป็น 100,000 ปีแล้วก็6ดาวนะผมเพราะว่าอะไร เราจะเอามาฟิวชั่นกัน นะครับผม จินตลามายาจะฟิวชั่นกับลงกลในฝัน จักรพรรดิเงินครามจะฟิวชั่นกับจอห์นยุกิจ แล้วก็ตัว ปีศาจแมงมุม ปีศาจไอ้นรกขุมเก้าฟิวชั่นกับตัวของ ปาวาน นะครับผม ซึ่งมันจะฟิวชั่นแค่ชุดนี้แหละ ส่วน SP อีกชุดหนึ่งอ่ะมันไม่ฟิวชั่นมันจะนับแค่ตัวดาวเฉยๆก็ถือว่าสบายหน่อยแต่ว่ามันจะลำบากต่อ <laughs> ไอ้ตรงนี้แหละ ถ้าใครเก็บดาวไม่ครบหรือว่าดาวมันยังไม่พอเนาะ ก็เราเริ่มมาที่ตัวของ ลงก้นในฝันก่อนลงก้นในฝันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปวดหัวนะครับผม ลงก้นในฝันเป็นกระดูกที่ต้องใส่แค่ชุดเดียวในทีมนะครับผม และต้องเป็นตัวที่ออกก่อนนะออกก่อนเป็นตัวแรกของทีมถึงจะ passive จะทำงาน passive น้องนั้นก็คือเมื่อใส่ครบ24ดาวจะเบิ้ล1 turn ใช่ครับมันจะเบิ้ล1 turn ก็เราใส่บังกรขาปุ๊บเราดึงได้2รอบใน turn แรก ที่เวลาเขาเล่นตีกระดูกกันแล้วดึงไปดึงมา ใช่ครับเพราะว่ากระดูกชุดนี้นะผม และห้ามใส่กระดูกชุดนี้ซ้ำไปในทีมเด็ดขาดเพราะว่ามันจะทำงานแค่1ชุดเท่านั้นอีกชุดหนึ่งก็จะกลายเป็นกระดูก ธรรมดา ที่จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไร มันก็จะได้แค่ตัว ที่เราอัพดาวไว้เฉยๆก็มาถึง ตัวที่เป็นถ้าเราใส่อันนี้ไป2ชุดเนาะ ก็ขณะเริ่มต่อสู้พลังโจมตีและ Max HP เพิ่มขึ้น 10% ก็เหมือนกับตัว SSR เนาะ เมื่อครบ 24 ดาวนะหลังใช้ skill วิญญาณมีโอกาส 20% จะคืนพลังวิญญาณเนาะแล้วก็เพิ่ม damage อีก 80% ผลลัพธ์จะเกิดเมื่อเพียง 1 ครั้งต่อ1เพียงวิญญาณจารย์1ตัวจาก ที่เราใส่เท่านั้น1ตัวจากทีมทั้งทีมนั่นก็คือใส่ได้แค่1ตัวเท่านั้นทีมนี้ อ่ะโอเค จบไปแล้วสำหรับตัวของ อะไรนะลุงก้นในฝัน เรามาที่จอมยุทธกิจ ใช่ไหมเรามีตัวซับ3เรามีซับ3นั่นคือผลที่เราต้องทำจอมยุทธกิจ2ชุดแล้วก็ทำตัวจักรพรรดิเงินคราม2ชุดเหมือนที่ผมบอกไป นั่นก็คือนี่ส่วนนี้มันก็จะอัปเกรดนะ แถบลงมือฝ่ายเรา 15% และเพิ่ม damage ถาวร 54% นะผมทับซ้อนสูงสุด3ชั้น ซึ่งมันไม่ได้เขียนบอกนะว่าแสดงผล1ตัว1ตัวเท่านั้นในทีมนั่นก็คือเราใส่ซ้ำไม่ได้ เราใส่ตัวเซียนต้านหลิวแล้วก็หลงหลงในชุดนี้นะ ในชุดนี้ แล้วพอเราถึง ดาวครบอ๋อสมมุติหัวดาวอกเหมือนกันเลย เราก็เอาแมงมุมสายที่ เอ้ย เราเอาเซตปาวานไปใส่เพิ่ม เราเอาเซตปาวานไปใส่เพิ่มนะครับผม เอฟเฟกตัว 12 ดาวเข้ามานะ ก็เอฟเฟกต์12 ดาวนี้ก็คือเป็น เหมาะสำหรับเซียนต้าหลิวสุดๆนะครับผมก็หลังจากใช้ skill วิญญาณเนาะจะเสริมโล่ให้ฝ่ายเรา2 turn ในจำนวนเทียบเท่ากับ 80% ของ Max HP สูงสุดก็ เรารู้อยู่นะว่าเซียนต้าหลิวบางมาน้ำอะไรพวกนี้เป็นตัวที่ Max HP ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็จะทำให้เพื่อนเราอะได้โล่ด้วยนะ แล้วก็ ที่ตนมีและ ในช่วงที่มีโล่ damage จะเพิ่มขึ้น 40% ก็คือ Max HP 80% แล้วก็เราจะได้ตรงนี้อีก 40% เนาะเป็น damage ของตัวละครที่ใส่มีโล่เราอยู่ มันจะรีด damage ออกมาได้อีกก็ถือว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆในการทำเนาะในชุดนี้ก็เผื่อใครที่ขึ้นมาป่า SP แล้วไม่รู้จะปั้นอะไร มาผมก็จัดมันจัดเต็ม และเรามาที่ตัวของสายที่ 3 กันนะผมต้องยอมรับเลยว่าสายที่ 3 นี้ผมเพิ่งขึ้นมาได้ไม่นาน แล้วก็มีความรู้มันไม่ค่อนข้างจะน้อยนะครับผม ก็เลยจะมาแนะนำแบบคร่าวๆก่อนนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะผม มันจะมีกระดูกทั้งหมด 3 สาย แล้วก็มีสายน้อยสายมากสายมาก มุกนะครับผมอย่าถือสาเลย ดึกแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเคเรามาเริ่มกันที่ตัว คำรามก้าวฟ้าเนาะตัวคำรามก้าวฟ้านี้ก็คือ มันเป็น ใส่กับพวกมังกรขาว ถ้าผมจะไม่ผิดตัวเนี้ย ผมใส่มังกรขาวอยู่อันนี้ ก็เมื่อครบ 24 ดาว เมื่อมีศัตรู 1 ตัวรอดนะผม damage ที่ตนเองได้รับจะลดลงอีก 13%เนาะ ก็แค่นี้เลยครับผม ใส่มันก็เพิ่มพลังเยอะครับ เพราะว่าปีมันสูง <laughs> แล้วก็ บทคำราม9นะครับผมมันก็ เป็น บทสวดสถานฟ้านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปอธิบายอีกทีตอนที่ไปติ๊กดูกระดูกกันนะครับผมเพราะว่ามันมีอะไรรายละเอียดยิบย่อยเยอะ ก็กระดูกก้าวฟ้าก็ใส่แล้วก็คือได้รับ damage ลดลง 57% นะครับผมตามนี้ แล้วก็มีชีวิตหมุนเวียนนะครับผมนี่ก็คือสาย3ของไอชุดนี้ นั่นก็คือมีโอกาส 50% ที่ฝ่ายเราจะมีโอกาส 50% ที่ damage ฝ่ายเราทั้งทีมจะเพิ่มขึ้น 37% ต่อเนื่อง1 turn ครับใช่ อันนี้ก็ boost นะ boost damage ออกมา ก็คล้ายๆกับปาวาที่เรารีด damage ออกมานะครับผม แต่ว่า พอมาชุดนี้คือเราไม่ต้อง fill นะเราไม่ต้อง
我应率先摘取神奇
fill มันก็จะง่ายหน่อยเราแค่เก็บดาวแต่ว่า
烧红的火。
เราไม่ fill ก็จริงแต่ว่าเอฟเฟกต์การแสดงผลน่ะมันจะนับรวมกับตัวกระดูกชุดก่อนที่เราปั้นเอาไว้นั่นก็คือ สมมติอันนี้ทำงานกับตัวลงกลในฝันเนาะลงกลในฝันเอฟเฟกต์ รวบรวมเนาะเมื่อฟื้นฟูพลัง เมื่อฟื้นฟู พลังวิญญาณให้ลูกทีมทำให้ใน2 turn อะ damage เพิ่มขึ้นอีก 37% แล้วก็ถ้าสมมุติ ตัวลงกลในฝันใครไม่ครบ24ดาวไม่ครบตรงนี้ไม่ครบ20ไม่ครบ24ดาวมันก็จะทำงานแค่ ตามจำนวนดาวที่มันครบ ถ้าใครมีน้อยกว่า20นั่นก็คือไม่ทำงานนะครับผม มันก็จะไปทำงาน 16% มั้งถ้าผมจะไม่ผิด ใช่ไหมนี่16ดาว นะครับ ก็ มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องทำกระดูกให้มันครบนะครับผม24ดาวถ้าครบ36ดาวได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นของทำงานโคกับลงกลในฝัน ส่วนอีกอันนั้นนั่นก็คือตัวของ บทสวดสถานฟ้า ทำงานควบคู่กับ ตัวจอมยุทธจิต เห็นไหมครับมันโคกันหมดถ้าหากเพื่อนๆเข้าใจ ถ้าเรามีจักรพรรดิหญ้าเงินครามหญ้าเงินครามจะโคกับจอมยุทธจิต จอมยุทธจิตจะโคกับบทสวดสถานฟ้า นี่แหละครับง่ายๆเลย จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการ
守护这片圣地。
แนะนำเซตกระดูกนะครับผมสำหรับสายซับในตอนนี้นะผมถ้าหากเพื่อนๆนะครับผม มีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันไว้ได้นะผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะผมที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะผมคลิปนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยาวมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นซับ3เนาะก็ค่อนข้างจะอธิบายละเอียดนิดนึง ก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปของสายไหนต่อก็พิมพ์บอกกันได้นะผมส่วน สายที่ผมไม่ค่อยมีความรู้มากที่สุดนั่นก็คือสายปีกนะผมมาในช่วงเบต้าสายคอนแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผม โอเคนะผมและนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกทีนะผมสัญญาว่าหลังจากนี้ไปจะกลับมาทำคลิปให้เยอะขึ้นนะครับผมนะครับ ก็โอเคนะผมก็ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ